สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ขอพูดเกี่ยวกับเรื่องฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศอุซเบกิสถานนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นการแข่งขัน นัดที่ แฟนฟุตซอลไทยนะครับก็จับตามองวันนี้ระหว่างฝรั่งเศสกับอิหร่านนะครับที่ได้จบลงไปแล้ว ผลปรากฏว่าฝรั่งเศสแพ้อิหร่านไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับ ก็มี เสียงวิพากษ์วิจารณ์ อย่างมากเลยนะครับสำหรับการแข่งขันคู่นี้ เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันในลักษณะที่ทั้งสองทีมไม่อยากจะชนะกันครับ จะเห็นได้ชัดเลยครึ่งแรกเนี่ย เป็นการเล่นในลักษณะที่พยายามที่จะให้ฝ่ายตรงข้ามยิงประตูได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็น แมตช์ที่ แฟนฟุตซอลนะครับไม่ว่าจะชมทางการถ่ายทอดแล้วก็อยู่ในสนามเนี่ย ก็ถึงกับโห่นะครับถึงกับโห่ถึงกับอยากจะให้ทางฟีฟ่าเนี่ย ลงมาจัดการสอบสวนหรือว่า ลงโทษทีมทั้งสองทีมไปเลยในการแข่งขันที่หลายๆคนว่าเป็นแมตช์อัปยศ คือ ใครแพ้คู่นี้นะครับ ก็จะได้ไม่เจอกับทีมชาติไทย ซึ่งในสายตาของทีมเหล่านี้อาจจะคิดว่าการมาเจอกับทีมชาติไทยน่าจะเป็นทีมที่ เล่นด้วยได้ง่ายที่สุดหรือคล้ายว่าอ่อนที่สุดเลยครับ ในรอบต่อไปคือรอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ย ก็ถือว่าทั้งสองทีมนี้ ก็คือหลีกเลี่ยงใครชนะเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเจอทีมชาติบราซิล แต่ถ้าใครแพ้ได้เจอทีมชาติไทยนะครับ ดังนั้นทั้งสองทีมจึงเล่นในลักษณะอยากจะแพ้ครับ ลูกแรกนะครับครึ่งหลังมาทางอิหร่านนี่ทนไม่ไหวครับ ก็คงรู้สึกแย่กับเสียงโห่เสียง อของแฟนบอลรอบ ฟุตซอลนะครับรอบสนามเนี่ยเขา ก็เลยถล่มไปซะฮะสี่ประตู ฝรั่งเศสเองก็เหมือนเหมือนยืนให้เขายิงไงฮะ หลายๆลูกก็เหมือนกับกับ ไม่รู้สึกดีใจเสียใจอะไรกับลูกที่ตัวเองยิงได้หนึ่งประตูแล้วก็เสียไปสี่ประตูเนี่ย นะครับจึงจึงเป็นแมตช์ที่ผมมองดูแล้วนะครับว่ามันเป็นการแข่งขันที่ เอามองได้สองแบบนะถ้าจะมองในเรื่องเกมกีฬาคือไม่มีสปิริตเลยในการแข่งขัน แต่ถ้ามองอีกรูปแบบหนึ่งก็หมายความว่าถ้าเกิดมาเจอกับทีมชาติไทยแล้วมันต้องไปเจอทีมมันแข็งเนี่ยอย่างน้อยนะครับสถิติของทีมเนี่ย ก็ยังสามารถผ่านเข้าไปรอบแปดทีมสุดท้าย ในรอบต่อไปได้เพราะมันเป็นรอบน็อกเอาท์ครับ ถ้าแพ้คือจบเลยไม่มีสิทธิ์แก้ตัว ก็เขาก็มีสิทธิ์จะคิดได้ที่เขาอยากจะ ไปเจอกับทีมที่ เขาคิดว่ามันอ่อนนะครับอย่างทีมชาติไทย ดังนั้นนะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้เนี่ย เราจะเจอกับฝรั่งเศสทีมที่เขาอยากจะแพ้เนี่ย ผมคิดว่านะทีมฟุตซอลไทยเนี่ยก็ควรจะ จัดคำว่าแพ้ให้กับฝรั่งเศสนะครับ อันดับโลกที่สิบของโลกเนี่ย ให้เขาแพ้สมใจนะฮะ ก็ช่วยกันเชียร์ครับให้ฟุตซอลไทยเราชนะฝรั่งเศสในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็พบกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ที่สนามบูคาร่ายูนิเวอร์แซลสปอร์ตคอมเพล็กซ์นะครับถ่ายทอดสดทาง ที่สปอร์ตเซเว่นนะครับ กลับมาคุยกันเรื่องฟุตบอลครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราก็จะลงทำการแข่งขัน คิงคัพนะครับในวันที่สิบเอ็ดกับวันที่สิบสี่ตุลาคมที่จะถึงนี้ ที่จังหวัดสงขลานะครับ ครั้งนี้นะครับทาง มาดามแป้ง ก็อาจจะมีการดึงตัวผู้เล่นนะครับอย่างที่เราทราบอาจจะเป็นลูกครึ่ง หรือว่า นักเตะที่เราคิดว่าเซอร์ไพรส์ก็น่าจะเป็นลูกครึ่งที่มีฝีเท้าดีจากต่างประเทศจากโซนยุโรปนะครับ ไม่ว่าที่เราเดาๆก็น่าจะเป็นเอริคาวนะครับหรือว่าจะเป็นจูดเบล หรือว่าจะเป็นเอราวันกานิเย่ตอนนี้ไม่มีใครบอกได้หรอกครับว่าเป็นใคร นะครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการหลายอย่างนะ ในช่วงเวลาอย่างจูดเบลก็ต้องรอดูวันที่หกครับตุลาคมว่าเขาจะได้ติดตัวจริงหรือไม่ แล้วก็ทางกานิเย่เองเนี่ย ก็น่าจะรอดูการตัดสินใจของทางโค้ชมาซาดะอิชิ ส่วนเอริคาวเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่เขาอาจจะติดทีมชาติ สวีเดนก็ได้ครับ ก็เป็นการ มันก็อยู่ที่หลายปัจจัยนะในการตัดสินใจของนักเตะสำหรับจูดเบลผมก็พูดมาหลายคลิปแล้ว แล้วก็ที่จริงแล้วนะครับจะถามว่าเยอะไหมลูกครึ่งเรานี่เยอะครับ ถ้าจะจัดเป็นทีมก็เป็นทีมได้เลยครับ อย่างผู้รักษาประตูเนี่ย เจมส์โอเว่นซานาฮันนะครับ เขาอยู่ที่ทีมแพร่ยูไนเต็ดนี่ก็เป็นเป็นนักเตะลูกครึ่งของเราอีกคนหนึ่งนะ ทางด้านแบ็คขวาก็จะมีอิริคานะครับ เป็นแบ็คขวาแบ็คซ้ายเซนเตอร์ก็โจนาธานเข็มดีครับเอเลียสโดเลาะนิโคลัสมิเคลสัน มิดฟิลด์วิลเลียมไวเดเชอร์ มิดฟิลด์นะครับก็มีอาทิตย์เบิร์กก็เป็นกองกลางริมเส้นนะครับอีกตัวหนึ่ง ส่วนปีกขวาก็จะมีเอราวันกาดิเย่นะ เป็นกลางตัวรุกนะครับริมเส้น ปีกซ้ายก็จะมีเบนจามินเดวิสนะครับกลางรุกริมเส้น ส่วน ซูน่านะครับก็จะมีจูดเบลแพทริกกุตาฟสัน แล้วก็ยังมีอีกหลายคนครับที่เอ่ยไม่หมดหรอก ถ้าจะมาจัดเป็นทีมทำเป็นทีมชาติไทยได้ทีมหนึ่งเลยครับทีมลูกครึ่งอ่ะ แต่นะครับ รายการผมก็พูดมาเสมอครับว่าการมองทีมชาติไทยนะถ้าจะมอง ในลักษณะที่จะสนับสนุนเป็นครอบครัวฟุตบอลที่จะทำให้ทีมชาติไทยเรายั่งยืนนะ สามารถก้าวเดินไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้อย่างถาวรเนี่ย เกี่ยวกับตัวผู้เล่นก็สำคัญนะครับแต่มันไม่สำคัญที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือองค์ประกอบไปหลายอย่างเกี่ยวกับทีมไม่ว่าจะเป็นแผนการเล่น นะครับโค้ชเขาวางระบบไว้ยังไงในการเล่น แล้วก็รูปแบบต่างๆ ที่เป็นทีมชาติไทยหรือช้างศึกของเรา นะครับการจับซูเปอร์สตาร์หรือว่าการจับ นักเตะลูกครึ่งหรือนักเตะที่มีฝีเท้าดี ที่นะครับอยู่ในกระแสหรือว่าอยู่ในความนิยมของแฟนบอลเนี่ย ลงมาเตะ มันก็เหมือนทีมรวมดาราเนี่ยแหละครับ ทีมรวมรวมดาราเมื่อก่อนก็จะมีบ่อยนะ ดาราลีกไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับกันโชเซเรีย หรือว่าจะเป็นทีมรวมดาราโลกเงี้ยฮะ ต่างคนต่างที่มารวมตัวกันเพื่อจะ ลงเล่น แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ความสำคัญของฟุตบอลทีมชาติในแต่ละชาติของแต่ละประเทศเนี่ย ที่จะก้าวไปสู่ระดับโลก ระดับเอเชียหรือระดับที่ประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะ ที่เป็นตัวเป็นตนนะ อย่างทีมชาติบราซิลทีมชาติเยอรมันทีมชาติฝรั่งเศสทีมชาติสเปนทีมชาติอังกฤษเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวว่าทีมเขาจะเต็มไปด้วยดาราเต็มทีม หรือจับดารามาจาก ทั่วไปอ่ะอยู่คนละแหล่งคนละ สไตล์การเล่นมารวมกัน เพียงแต่ว่าเขามีชื่อเสียงอยู่ในกระแสหรือเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ย มันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ ทีมทีมที่เราเห็นนะที่ประสบความสำเร็จจริงๆนะยุคนี้นะจะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นสเปน หรือฝรั่งเศส หรือทีมในหลายทีมฮะที่เราคิดว่าเขา เขาอยู่ในระดับที่ท็อปเลยแหละไม่ว่าจะเป็นเอเชียหรือโลก เราจะเห็นได้ว่าในทีมเขาเนี่ย ถ้าเรามองดูดีๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ทีมดาราครับรวมดาราไม่ใช่เลยแต่มันกลับเป็นทีมที่ เขามีความแข็งแกร่งในเนื้อในของทีมเขาอะ อย่างสเปนเนี่ยเขาก็มีดีของเขานะ นะครับทีมชาติบราซิลเขาเขาก็มีความหนักแน่นในตัวเขา แต่ว่าก็ยอมรับว่าสตาร์ของ ทีมชาติบราซิลไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือในอดีตก็เยอะจริงๆเพราะฝีเท้าเขาระดับโลกแทบจะเสมอกันทั้งทีม ไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนนะ แต่แต่หลักการจริงๆของทีมชาติทุกชาติเนี่ย มันมันจะไม่ใช่ทีมที่รวมรวมดารา การที่นักเตะรวมดาราเนี่ย นะครับจับตัวนั้นตัวนี้ที่เราคิดว่าดีมารวมกันนะ การการมาสุมกันแบบนี้เอาเอามาสุมสุมใส่กันเนี่ยถ้าเราไปแข่งในระดับทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปหรือว่าทัวร์นาเมนต์ในฟุตบอลโลกรอบใดก็ตามแต่เนี่ย ผลการแข่งขันจะออกมาไม่ได้ สู้สู้สู้ไม่ได้กับทีมที่มีทีมเวิร์กที่แข็งแกร่ง สู้ไม่ได้กับทีมที่มีความลงตัวในตัวผู้เล่นมากกว่า แต่ในตัวในในทีมนั้นก็จะมีดาราบ้างคือตัวเด่นบ้างนะซูเปอร์สตาร์ แต่มันไม่ใช่ว่าทั้งทีม นะครับ ดังนั้นนะครับผมคิดว่านะ ระบบทีมจึงสำคัญที่สุด หัวใจของการก้าวเดินนะที่ที่ที่เป็นเบอร์หนึ่งนะ แต่มันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้นะมันจะต้องรวมทั้งระบบทีมและรวมทั้งระบบสตาร์หรือตัวผู้เล่นที่มีฝีเท้าดีที่อยู่ในกระแสหรือว่าเขามีฝีเท้าที่เด่นมากๆตัวนั้นก็ต้องมีอยู่ในทีมด้วยอันนี้เขาขาดไม่ได้แต่ความสำคัญอันดับหนึ่งที่ผมผมคิดว่าใช่นะก็คือ ระบบทีม ระบบของทีมระบบของแท็กติกของโค้ชเนี่ย ตัวนี้แหละครับคือเบอร์หนึ่งเลย ที่จะนำพาทีมชาติต่างๆเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับสูง ในระดับทวีปหรือระดับโลกได้ ส่วนซูเปอร์สตาร์หรือดาราเนี่ย ก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบ แต่มันเป็นรองมาเป็นอันดับสองครับ แต่ถ้าเกิดเราจับอันดับสองไปไว้ที่หนึ่งเนี่ย ผมก็เห็นว่ามันมันไม่น่าจะประสบความสำเร็จได้ใน ในความยั่งยืน นะครับ ก็ถือว่าการมารวมกันคือมันมีหลายอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาความคิดของดาราเหล่านั้นก็ต่างคนต่าง ต่างจะโชว์ความสามารถแสดงความสามารถ การเล่นการประสานระหว่าง นักเตะในทีมก็อาจจะลดลง ถึงแม้จะฝีเท้าดี นะครับรูปแบบที่โค้ชจะวางแท็กติกลงไปก็วางยากครับ เพราะแต่ละคนก็ล้วนแต่เป็นซูเปอร์สตาร์คงก็คงไม่อยากจะเล่นตามโค้ชเท่าไหร่อ่ะเขาคงอยากจะเล่นตามสไตล์ของเขาที่จะได้โชว์ คือมันเป็นการเตะโชว์ โชว์เพื่อจะให้คนรอบสนามนี้ได้เห็น เทคนิคฝีเท้าของเขาที่ทุกคนรู้สึกชื่นชอบเขาก็จะโชว์ตรงนั้นแหละ นะครับจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่การที่จะประสานกันนะในการเล่นร่วมร่วมกันเป็นทีมผมคิดว่าคงคงน้อยมัน drop ลงเลย เมื่อนักเตะไม่ไม่สามารถจะทำการเล่นในระบบทีมได้อย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยถ้าเป็นฟุตบอลในยุคนี้ก็คือไม่ประสบความสำเร็จครับ ไปสู้ทีมที่เขามีทีมเวิร์กไม่ได้หรอก นะครับดังนั้นนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ย ผมต้องบอกเลยครับว่าจะมีตัวผู้เล่นอย่างไรก็ตามแต่นะ แต่ขอให้ อ่าให้เล่นไปตามระบบที่โค้ชหรือระบบทีมของเราวางไว้เนี่ยผมคิดว่าจะประสบความสำเร็จมากกว่า แล้วมันไม่ใช่ว่าโค้ชจะเอาตัวแย่ๆมาเลยทั้งทีมไม่ใช่ครับ โค้ชเองก็คงไม่แย่ขนาดนั้นก็คงเลือกตัวที่ดีมาบ้างครับ ติดเข้ามาตามความจำเป็นตามความเหมาะสม ถ้าพูดตามภาษาที่เราเข้าใจเลยคือมันจะ balance นะ ทีมจะได้ balance เนี่ย คือคือไม่หนักไปทาง ใดทางหนึ่ง ถ้าเอาดารามาเยอะถ้าเอาตัวตัวเด่นมาเยอะ เอาไปเอามาก็เกี่ยงกันเล่นหรือโชว์ นะครับไม่สามารถประสานกันได้ balance ก็เสีย แต่ถ้าเกิดว่ามีส่วนสำคัญอย่างศูนย์หน้าหรือว่าตัวสำคัญในแดนมิดฟิลด์ หรือแดนหลังเนี่ยมีตัวที่เป็นซูเปอร์สตาร์อยู่บ้าง แล้วก็มีตัวขยันนะอาจจะยังไม่ถึงระดับซูเปอร์สตาร์อยู่บ้าง แต่เขาขยันเขาฟิต และสามารถอ่าสอดรับกับเกมได้ทุกรูปแบบที่โค้ชต้องการ และทำให้ทีมเนี่ยเกิด บางสิ่งบางอย่างที่มัน มีการเคลื่อนไหวในจังหวะที่มันลงตัวมากขึ้น balance เกมก็ดีขึ้น นะครับ ความสมดุลอ่ะความเอาใช้คำว่าความสมดุลดีกว่าความสมดุลในการทำเกมมันก็จะเยอะขึ้นกำลังต่างๆในการขับเคลื่อนที่จะเอาชัยชนะหรือประสบความสำเร็จมันก็จะเยอะขึ้น ซึ่งมันแตกต่างจาก ทีมที่ไม่มี การเชื่อมเชื่อมประสาน ด้วยระบบทีมหรือแท็กติกเนี่ย พลังในการขับเคลื่อนมันก็จะน้อยลง ความสมดุลมันก็จะลดลงครับ มองในรูปแบบนี้เนี่ยคือคือคำอธิบายที่ง่ายที่สุดว่า ทำไมหรือถ้าเกิดว่าเราเอานักเตะเด่นๆนะ ที่เราคิดว่าเราชอบเราชอบแล้วทำไมไม่ได้ลงนะ ทำไมมันไม่ไม่ได้ลงเต็มทีมแบบแบบที่เราอยากจะเห็นในซูเปอร์สตาร์เนี่ย บางครั้งนะมันมันมีหลายปัจจัยที่โค้ชเขามองครับ เขามองทั้งความฟิตเขามองถึงแผนการเล่นของเขาว่านักเตะคนนี้จะสามารถเล่นได้ตามแผนการเล่นที่เขาต้องการไหม นะครับ นี่นี่นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า ซึ่งซึ่งเราจะต้องมองเห็นจุดนี้ แล้วก็เชื่อมั่นในโค้ชเชื่อมั่นในระบบทีม ระบบทีมและการโค้ชหรือว่าการที่ใช้การเล่นอย่างมีความสมดุลนี่แหละ มันทำให้ทีมชาติได้หลายชาติประสบความสำเร็จในระดับทวีปหรือระดับโลก เราเห็นมาหลายทีมแล้วครับ ดังนั้นนะครับ ผมคิดว่านะ ต่อไปนี้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยอย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วว่ามันจะมีการแข่งขันกันสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นนักเตะภายในประเทศ นักเตะลูกครึ่ง หรือนักเตะที่ค้าแข้งเป็นคนไทยค้าแข้งอยู่ในลีกต่างประเทศเนี่ย ก็จะมีการแข่งขันในระดับฝีเท้ากันมากขึ้นครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไทยลีกของเราเนี่ยมันมันเป็นแรงกระตุ้นจากไทยลีกด้วย การแข่งขันในไทยลีกตอนนี้เนี่ยมีสูงมากครับ มีการ ซื้อตัวผู้เล่นที่เป็นชาวต่างชาติเข้ามาในระดับเกรดฟุตบอลดีๆเนี่ยเยอะเลยครับ มีหลายตัวเลยที่เราเห็นนะ ก็ถือว่าเป็น ลีกที่มีความเข้มข้นในการแข่งขันมาก ดังนั้นนักเตะทุกคนในในไทยลีกจึงยกระดับฝีเท้าและยกระดับความฟิต เพื่อจะแข่งขัน ในการลงตัวจริงให้ได้นะครับ ในแต่ละสโมสร ทำให้ระดับฟุตบอลไทยเนี่ยมันมันโดนกระตุ้น พอพอยกระดับขึ้นมาแบบนี้เนี่ยจากนักเตะปานกลางก็เป็นนักเตะฝีเท้าเด่น ดังนั้นนักเตะฝีเท้าเด่นมันจึงมีเต็มไปหมดครับ ในพื้นที่ของไทยลีกณเวลานี้ นะครับ มันทำให้การแข่งขันที่จะขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ย มันจะเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะสูสีกันมาก ตรงนี้มันเป็นผลดีกับอิชิครับ เขาจะสามารถไปสเกลนะ จะเห็นได้ว่าอิชิเนี่ยขยันนะครับไปไปดูการแข่งขัน เพราะว่าเขาเขาจะจับตามองครับว่าการแข่งขันของไทยลีกตอนนี้มันจะต้องมีนักเตะที่ที่เด่นขึ้นมาหลายตัวแน่ๆเขาต้องไปดู และเด่นขึ้นมาคือการแข่งขันขึ้นมาเนี่ยเขาจะเห็น passion การแข่งขัน ความฟิตแล้วก็แรงขับดันภายในที่นักเตะเหล่านั้นเนี่ยต้องการแสดงออกมาเพื่อความสำเร็จในแต่ละแมตช์เนี่ยตรงนี้เป็นเป็นจุดสำคัญที่อิชิมองว่าอาจจะมองว่านะครับ มันจะเป็นส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อเทคนิคหรือว่าแผนการเล่นที่เขาเตรียมไว้ นะครับและมีประโยชน์ต่อทีม ดังนั้น ต่อไปนี้ นะครับเราอาจจะเห็นนักเตะที่เราไม่คิดว่าจะมาติดทีมชาติมาติดก็ได้ นักเตะบางคนนะครับที่เราคิดว่าเป็นสตาร์หรือว่ามีฝีเท้าดีก็อาจจะไม่มาติดก็ได้ แต่ในระยะนี้นี่ผมเห็นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะ อย่างโกอุ้มนะครับนักเตะอย่างพี่เจอย่างนี้ฮะโอ้โหครับแสดงฝีเท้าในไทยลีกตอนนี้ฮอตมากครับ แย่งกันทำประตูเลยตอนนี้ นะครับโกอุ้มลงแป๊บเดียวก็ทำประตูได้แล้วนะครับแล้วก็ พี่เจชนาทิพย์เนี่ยก็ทำประตูได้สวยงามครับ ในแมตช์ล่าสุดก็ถือว่า ตอนนี้ฟอร์มการเล่นของนักเตะซูเปอร์สตาร์ตัวจริงของเราเนี่ย ที่เป็นทีมชาติไทยนะ ก็ยังยังคงเส้นคงวาแล้วก็ยังยังค่อนข้างจะร้อนแรงเลยในระยะนี้ครับที่เราเห็น รวมทั้งนักเตะที่เคยเป็นอดีตทีมชาตินะ ที่เราไม่ได้เห็นมานานแล้วก็ยังก็ยังเล่นในการ รักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้ดีมากครับ จะเห็นได้ว่าการแข่งขันในไทยลีกมีสูงมากดังนั้นเนี่ย ระดับมาตรฐานนักฟุตบอลอย่างอย่างที่เป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยก็ยิ่งก็ยิ่ง มีความเข้มข้นนักเตะที่ยังไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์หรือยังไม่ติดทีมชาติเนี่ยก็พยายามขยับฝีเท้าตัวเองขึ้นมา ขึ้นมาแข่งขันให้ได้ในการแข่งขันที่จะ เป็นตัวจริงของทีมแล้วก็ประสบความสำเร็จในทีมนั้นนะ ตัวนี้แหละครับเป็นเป็นจุดที่ผมคิดว่าน่าดูมากปีนี้ สำหรับฟุตบอลในไทยลีกนะ ผมผมผมกดกดดูท่าเรือเนี่ยก็รู้สึกว่าท่าเรือเล่นดีนะปีนี้ รู้สึกว่าสนามบรรยากาศสนามนะในแพทสเตเดียมก็รู้สึกดีมากๆแล้วก็ทาง แมตช์ล่าสุดเนี่ยทาง บี จี ปทุมเนี่ยก็ต้องสปรินตัวแล้วครับ ถ้าไม่งั้นนะเทกุนี่ลำบากเลย เทกุระโมรี่เนี่ย นะครับหลังจากที่ได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับแฟนบอลลงมาประท้วงถึงในสนามนะเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นที่ แฟนบอลเขาไม่พอใจ ว่านักเตะอาจจะเล่นไม่เต็มที่ ทั้งที่ว่า ฟอร์มการเล่นก่อนจากเปิดฤดูกาลนะ เป็นฟอร์มการเล่นที่สร้างความหวังให้กับแฟนแฟนบอล บี จี ปทุมพอสมควร แล้วก็ในในทีมก็มีซูเปอร์สตาร์เราหลายหลายคนนะครับที่เป็นทีมชาติไทย ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าดูมากครับสำหรับไทยลีกแล้วก็ ทำให้ บรรยากาศฟุตบอลไทยมันเข้มข้นขึ้น รวมทั้งบรรดานักเตะต่างๆก็มีการแข่งขันกันมากขึ้น นะครับ ดังนั้นนะครับ ผมจึงสรุปในในในคลิปนี้นะครับว่าการการที่เราจะเอานักเตะเด่นๆจริงๆหรือเราเราอยากจะได้ลูกครึ่งหรือเราอยากจะได้แบบอินโดนีเซีย ที่เขามีการโอนตัว คือสไตล์ที่ผมว่ารวมดาราเนี่ยมันก็ทีมอินโดนีเซียนั่นแหละครับ จับตัวนอกตัว ลูกเสี้ยวตัวโอนตัวเลือกก็ตัวลูกครึ่งเนี่ยเอามาวางวางวางเอาแบบเด่นเด่นเด่นทั้งหมดเลย แต่ทีนี้ความสัมพันธ์ในทีมเนี่ยมันก็ต้องปรับไประยะหนึ่งแหละครับ แต่ผมคิดว่านะ โค้ชชินแตยังเขาเป็นโค้ชในระดับนานาชาติอยู่แล้วแหละ ก็คงแก้ปัญหาจุดนี้ได้ อินโดนีเซียคงขับเคลื่อนไปได้ดีใน ในระยะหนึ่งพอสมควรครับ แต่ว่าสิ่งที่ อ่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับทีมเยาวชนหรือปัญหาเอฟเฟกต์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเหมือนเพื่อนว่าอินโดนีเซียกินยาสเตียรอยด์นั่นแหละ เป็นเป็นหน้าที่ของโทเฮียแล้วครับ ที่จะต้องมาแก้ไขเรื่องนี้ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขด้วยวิธีไหนนะครับจะใช้ใช้เงินหรือว่าจะใช้ บุคลากรในการพัฒนาโค้ชพัฒนาเยาวชนอย่างเต็มที่ยังไงมันก็ต้องใช้เงินครับ ก็ถือว่าอินโดนีเซียเขาอาจจะมี อ่าเป็นประเทศที่ใหญ่ ประเทศหนึ่งนะที่อาจจะมีต้นทุน ในการทำทีมเนี่ยเขาอาจจะมีทุนสูงนะเขาอาจจะทำได้ ก็ลองดูครับว่าปรัชญานี้มันจะสามารถบรรลุจุดประสงค์ ในบั้นปลายของทีมชาติอินโดนีเซียได้หรือไม่ครับ แต่สำหรับตัวผมเองนะในมุมมองผมยืนยันกับเพื่อนเสมอมาว่า เรายึดในระบบ Japan Way หรือระบบพื้นเพฟุตบอลที่เป็นช้างศึกเรานี่แหละเพราะว่าช้างศึกเรามันมี ดี เอ็น เอ มีความสามารถอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรที่เป็นทางลัด หรือเป็นทฤษฎีใหม่อะไรก็ตามแต่นะ สำหรับทฤษฎีใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันก็ดีในหลายเรื่องนะ หลายคนสนใจเรื่องควอนตัมฟิสิกส์นะครับ โลกคู่ขนานนะจักรวาลคู่ขนานวิธีคิดอาจจะแปลกใหม่ บิดผิดเป็นถูกการไม่อยากจะติดทีมชาติมันอาจจะกลายเป็นเทรนด์นะ แล้วก็การโอนตัวผู้เล่นอาจจะกลายเป็นความนิยมหรือกระแส แต่ความจริงแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ไอ้ไอ้เรื่องควอนตัมฟิสิกส์ที่มันทำลายทฤษฎีเก่าเกี่ยวกับอ่าฟิสิกส์เนี่ย นะครับแล้วเรายังไม่รู้หัวใจของควอนตัมฟิสิกส์เลย คือพูดง่ายๆว่ายังหาปรัชญาของมันยังไม่เจอ นะครับ มันเป็นทฤษฎีที่ยังยังไม่มีบทสรุป นะครับแต่เราไปยึดถือตรงนั้นแล้วเราไปเชื่อเป็นตุเป็นตะตรงนั้นผมเรียกว่ามันจะเป็นความงมงายนะ แต่สิ่งที่เราสามารถพิสูจน์ได้และมันสามารถทำให้ชีวิตเราดีได้ณปัจจุบันนะ และมันสามารถก้าวไปในอนาคตอย่างซื่อสัตย์นะ โดยที่ไม่มีทางลัดโดยที่ไม่มีการแก้ไขแบบ แบบในลักษณะที่มันไม่เป็นจริงนะผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่า ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่าครับ บทสรุปที่เรายังไม่มีอ่ะแต่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องใหม่ นะพอเราคิดอะไรไม่ออกเราก็มาอ้างเกี่ยวกับเรื่องวิวัฒนาการเกี่ยวกับควอนตัมฟิสิกส์เรื่อง เอ ไอ เรื่องหุ่นยนต์อะไรไปนะทั้งที่เราไม่รู้เลยว่าหุ่นยนต์มันจะทำลายเราหรือเปล่าในอนาคตนะ เรายังไม่รู้เลยควอนตัมฟิสิกส์ทฤษฎีที่แท้จริงของมันคืออะไร นะครับ เราก็ฟิสิกส์แน่นอนครับมันมีส่วนที่มัน อ่า อ่าคัดคัดง้างในวิธีคิดแบบเก่า แต่เราก็เดินไปแต่ Japan Way มันมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ Japan Way มันเป็นบทสรุปที่มีเหตุมีผลนะครับ และมันเหมาะกับทีมชาติไทยมันเหมาะกับทีมในย่านเอเชียซึ่งมันพิสูจน์ได้ ด้วยผลงานทีมชาติญี่ปุ่นและ ในตรรกะต่างๆที่มันถูกต้องเราพิสูจน์ได้ใน Japan Way เราก็ควรจะยึดถือในสิ่งที่มันมีเหตุผล และเราสามารถเข้าใจในปรัชญามันได้ แต่สิ่งที่กำลังเดินไปข้างหน้าเนี่ยในการ โอนตัวหรือเรื่องต่างๆที่มันเป็นเรื่องแปลกๆเนี่ย ที่เรายังไม่รู้ปรัชญาของมันเนี่ยแต่เราไปใช้มันโดยที่เราหวังว่าไอ้ตัวนี้มันทำให้เราก้าวไปเร็วและประสบความสำเร็จ นะครับอย่างที่เราเห็นกับตาเลยตอนนี้ เหมือนมันก็เหมือนกับเรากินยาสเตียรอยด์นี่แหละ นะครับที่โดยที่เรายังไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ของมันหรือว่าผลลัพธ์ที่มันจะได้ในอนาคต มันเป็นอย่างไรบทสรุปยังไม่มีและเรายังไม่มีทฤษฎีที่แก้ไขมันเนี่ยตัวนี้อันตรายมากกว่าครับ ดังนั้นทีมชาติไทยเราตอนนี้นะครับ ผมคิดว่านะ เราจะต้องยึดถือในสิ่งที่มันถูกต้องก็คือปรัชญาทางด้านการกีฬาสปิริตครับ ในการแข่งขันระหว่าง ทีมชาติฝรั่งเศสกับทีมชาติอิหร่าน นะครับคืนนี้นะที่ ฟุตซอลโลกอ่ะก็อย่าไปเอาอย่างนะครับไอ้ตัวนั้นมันไม่ใช่สปิริตแล้วแหละ นะครับการมองว่าอยากจะผ่านเข้า รอบสิบหกทีมสุดท้ายอยากจะขยับไปที่สิบแปดในรอบแปดทีมสุดท้ายเพื่อจะได้เป็น ผล ทัวร์นาเมนต์ที่ดีนะครับ ดีกว่าที่จะไปเจอบราซิลแล้วตกรอบ ถ้าคิดแบบนี้มันมันก็ไม่ได้คิดเรื่องการ ไม่ได้คิดในเกมแล้วนะครับ มันเป็นการคิดเพื่อทัวร์นาเมนต์มันเป็นเรื่องของการเมืองมันเป็นเรื่องของ paper มันเป็นเรื่องของการคิด อีกแบบหนึ่งที่มันไม่ใช่กีฬาแล้ว ดังนั้นนะครับถ้าเราจะมุ่งในเกมกีฬาเนี่ยเราจะต้องมีสปิริต สปิริตคืออะไรครับสปิริตก็คือถ้าเทียบกับศาสนาพุทธก็ฮิริโอตปะนี่ครับความละอายและเกรงกลัวต่อบาปถ้ารู้ว่าในสิ่งที่มันไม่จริง ทางศาสนาเขาเรียกว่างมงาย เป็นไสยศาสตร์ครับแต่สิ่งที่มันพิสูจน์ได้อย่าง Japan Way เนี่ย สิ่งที่มันพิสูจน์ได้เรื่องสปิริตเรื่องการทำการแข่งขันแบบตรงไปตรงมาเนี่ย แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำจริงอิชิเขาขยันเขาทำจริงเนี่ย ตรงนี้มากกว่าครับที่เราควรจะให้การสนับสนุน สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ครอบครัวฟุตบอลไทยเราทุกคน จะจะต้องมองเห็นนะครับจะต้องมองเห็นและช่วยกันให้กำลังใจทีมชาติไทยเราต่อไปครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์ ฮู